นี่พวกหล่อนพวกหล่อนเห็นผู้ชายดีกว่าฉันนะไม่ต้องมาอยู่ช่องฉันกันเลย ออกให้หมด
แต่เราเห็นเธอดีกว่าใครเลยนะ
ไม่จริงใจ
เอาทำไมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โห ใครส่งให้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ตอนนี้แหละครับส่งเลยครับตอนนี้
อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
คูณสามนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะมิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่าน
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับหนึ่งนาทีสุดท้าย ขอหน่อยครับขอหน่อยเร็ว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  มีคนบอกว่าน้องฟอร์ดรอค่ะอุ้ยแพ้แล้วอ่ะ น้อยใจว่ะ
ไม่ต้องมาชมผัวฉัน
ใครอ่ะฝั่งนั้นอ่ะทำไมเขาใจใหญ่จังเลยอ่ะเขาส่งให้แบบ แซงแล้วอ่ะ แพ้อีกแล้วโอ๊ย เบื่อเบื่อเบื่อ
แม่แดงส่งให้จ้ะ
อะไรนะ
แม่แดงส่งให้
ไม่แดงเหรอโอเค ได้รู้กัน
<laughs> ทำไม ทำไมอย่ามาใช้อำนาจมืดนะ
ได้ไม่แดงโอเค อยู่นครปฐมใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกัน
เออ
บ้านเลขที่อ่ะรู้หมดแล้วอ่ะ
<laughs> ทำไม เออทำไมจะไปทำอะไรเขา
เอาขวดไปขายครับ อืมอร่อยมากจะหมดแล้ว
กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
ได้ครับ แต่ถ้าเรากินอย่างอื่นจะโตเร็วกว่านี้ พวกน้ำหวานอะไรเงี้ยมันจะกินแล้วแบบ มันโตเร็ว แบ่งๆกันชื่นชมค่ะ
เออ ไม่เป็นไรราคาส่งมาช่องไหนก็คือกัน นั่นก็เหมือนกัน
อืม
ส่งให้เธอก็เหมือนส่งให้ฉันส่งให้ฉันก็เหมือนส่งให้เธออยู่ดี
ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าอนาคตอ่ะเดี๋ยวเราก็ใช้เงินในกระเป๋าตังค์เดียวกันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ในอนาคตเราก็ใช้เงินกระเป๋าตังค์เดียวกันอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืม นี่แหละที่เขาแบบเรียกว่าแบบ พอแฟนทำงานมาปุ๊บเมียก็เป็นคนเก็บอะไรเงี้ย feel นั้น
เออฉันก็เก็บหมดแหละเงินหล่อนเงินหล่อนก็มาฝากฉันให้หมดจ้า
มันจะเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะ น่ารักที่สุดแน่นอนอยู่แล้วครับ แบบเนี้ยหายาก โอ้ คุณแพรรี่น่ารักมากค่ะไม่ต้องมาชมแฟนฉัน
เรามาชมแฟนฉัน คนเยอะไหม
ตอนนี้ที่ร้านเงียบมากพี่แพรรี่ เหมือนเขาแบบฟังเราคุยกัน
ยังไม่รู้ตัวอีก
ทำไมกินน้อยจังอ่ะ
พอแล้วแน่นท้องอ่ะมันกินเยอะไม่ได้
ฟอร์ดติดปีกยางรั้วบ้านสูงมาก
หืม
รั้วบ้านสูงมาก ไม่เป็นไรครับถ้าเรียกแก๊ปเป็นอ่ะ เดี๋ยวปีนออกมา
ไม่ใช่ตรงนั้นมันเป็นสวนยางหลังบ้านน่ะ
อ๋อ
มันอยู่ถ้าอยู่ในมุมตรงที่เราอยู่ตรงบ่อมันเป็นกำแพงหลังบ่อใช่ไหมถ้าอยู่ตรงบ่อมันไม่ได้สูงเลยนะ ที่ข้างล่างมันต่ำเฉย
อ๋อ มีเมียดีเหมือนชีวิตรุ่งโรจน์นะปกรณ์ ก็ถูกครับพูดพูดอีกก็ถูกอีก ใช่ไหม
ๆปกรณ์หล่อขึ้นนะมีคนบอก
ก็ผมยาวแล้วไงครับ อ่านี่เขาพูดจริงๆนะถ้าฟอร์ดไม่หล่อพี่แพรรี่จะมาจีบฟอร์ดไหมล่ะ
เออ หล่อแล้วเขาก็มีคนแอลคนอะไรเยอะ
แต่ก่อนอ่ะใช่แต่ตอนนี้อ่ะไม่ใช่แล้ว
เราไปรู้ได้ไงเนาะทุกคนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะแอบคุยกับใครในตรงไอจีในอะไร
เรา ขอไม่เคยขอไม่เคยให้พี่แพรรี่ไม่เช็คโทรศัพท์เลยนะ
เออ
จริง
ก็อาจจะแอบคุยกันแอบแอลกันอะไรอย่างนี้ใครจะไปรู้เนาะ ทุกคนใช่ไหม
ๆถ้า ฟอร์ดฟอร์ดจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะสิ่งที่ฟอร์ดจะโดนต่อมาคืออะไรอ่ะมันดีไหมล่ะตอนนี้ฟอร์ดก็มีสิ่งที่ดีอยู่ในชีวิตแล้วอ่ะฟอร์ดจะยอมเสียไปเหรอ
ก็อาจจะมี close friend ก็อาจจะมีแชทลับก็ได้ใครจะไปรู้
เพื่อนฟอร์ดไม่เคยลงอะไรแบบนั้นหรอกฟอร์ดลงแต่แบบอะไรกับเพื่อนแค่นั้นแหละ
นะทุกคนนะ
เอาพี่แพรรี่มีด้วยเหรอ
อาจจะมี close friend อาจจะมี
พี่พี่แพรรี่มี close friend ด้วยเหรอ
ไม่มี
อืม
ไม่เคยมีจ้ะ ไม่เคย
คุณก็มาเช็คสิคุณวันหลังคุณก็เช็คโทรศัพท์สิก็ไม่เคยว่าเลยนะเรื่องเช็คโทรศัพท์
เนาะทุกคนนะ แอบคงแอบคุยใครจะไปรู้เรื่องรู้ราว
แล้วที่ฟอร์ด ไปเช็คโทรศัพท์ที่แพรรี่ล่ะ
เออ
ฟอร์ดยังไม่เห็นพูดอะไรเลย ว่าฟอร์ดเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรเจอรูปผู้ชาย
<laughs>
รูปผู้ชายจากในอินเทอร์เน็ตนะนะ
พูด พูดได้ไหมล่ะ
หล่อนจะมา หล่อนจะมาหึงเลยรูปผู้ชายในอินเทอร์เน็ต
ถ้าถ้าเป็นฟอร์ดนะฟอร์ดว่าฟอร์ดโดนแล้ว
อืม
กลับกันไหมล่ะ
ลูกผู้ชายพี่บุ๋มลูกผู้ชายในอินเทอร์เน็ต
พอเห็นอ่ะวันนั้นพอเปิดไปอ่ะพอก็เจออุ้ยใครวะ
ก็หุ่นดีก็หุ่นดีก็เอามาเป็นแบบเป็นแบบเป็นแบบอะไรนายแบบในกำลังเป็นกำลังใจให้เราได้ลดหุ่น
อืม หุ่นดีพี่แพรรี่แบบแล้วทีนี้พอก็เธอบอกพี่แพรรี่ก็เลยบอกว่าให้เขาลบไหมล่ะ มันมีพิรุธ
ไม่มีพิรุธค่ะหล่อนนะเล่นโทรศัพท์ฉันมากกว่าฉันเล่นโทรศัพท์หล่อนอีกฉันไม่เคยจับโทรศัพท์หล่อนมีแต่หล่อนเล่นโทรศัพท์ฉัน
ไม่ฟอร์ดจะ AirDrop รูปเฉยๆฟอร์ดไปเปิดไปเจอไง พี่ฟอร์ดต่อไปฉันจะไม่ให้เธอเล่นโทรศัพท์ฉันแล้วอืม
ไปแอบดูสองรูปไงในอัลบั้ม
ไม่ให้ทุกคนฟอร์ดจะเปิดรูปส่ง AirDrop รูปคู่ที่ถ่ายด้วยกันนะฟอร์ดก็เปิดไปเจอก็เลยถามว่าอุ้ยอันนี้ใครอ่ะ อืม
แล้วใครล่ะ
ก็รูปผู้ชายไง ถอดเสื้อ
มันเป็นรูปจากอินเทอร์เน็ตทุกคนใครก็ไม่รู้ อ้าว แล้วแต่เถอะแล้วแต่หล่อนเถอะ
เธอจะให้เขาลบไหมล่ะ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
ใช่ไหมทุกคนถ้าเป็นเราอ่ะโดนด่าไปแล้วโพสต์ status หนึ่งไปแล้ว
โดน status แน่สอง status โดนสอง status
ใช่ไหมอ่ะ
ทำไม
ถ้าเป็นฟอร์ดก็โดนนะ
โดน
ถ้าคนไม่รักตัวเองแล้วใครจะรัก
แต่ฉันเห็น <laughs>
ตลกมาก มารอบสุดท้ายมาหมดพอดี อืม โอ้ยมีคนชมเลยเมียถูกต้องตลอดค่ะฟอร์ดอย่าเถียงเอ้า เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเถียงเขาแล้ว อะไรยอมได้เรายอม จริงครับเพราะคิดว่าคำพูดของผู้ใหญ่อ่ะ คำพูดของผู้ใหญ่อ่ะมันน่าเชื่อถือ เขาคิดว่าเขาโตแล้วเขาน่าจะสอนได้ที่ดีให้เราใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยเถียงเขาแล้วทุกวันเนี้ย
แต่ก่อนนะแต่ก่อนนะทุกคนบอกซ้ายไปขวาบอกหน้าไปหลังจ้า
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนเคยเถียงกันกับพี่เพดดี้บนรถด้วย เถียงแรงอ่ะจำได้ไหมที่เพดดี้ไปส่งตรงห้าแยกลาดพร้าวอ่ะ ที่พอจะไปพัทยาไปหาพ่อไอ้พลอ่ะ จำไม่ได้แล้วมั้งแต่พอจำได้ แต่ไม่ต้องพูดถึงมันหรอกมัน
เถียงว่าอะไรวะ
อืม ที่พอแบบอะไรอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนตอนนั้นอ่ะแล้วก็ ทะเลาะกันอะไรเงี้ยพี่พอดีก็ขี่รถไปอะไรสักอย่าง แฟนน้องฟอร์ดน่ารัก แน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามินไม่ดีนะถ้าฟอร์ดอ่านขึ้นมาพี่เฮอรี่วีนเลยนะ อย่านะ
เม้นมาเลย
ผมไม่อ่านนะ
อยากคนอยากด่าคน อยากด่าคน
พูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง เอฟ ซี เอฟ ซี
ไม่จะมา เอฟ ซี เอฟ เอหรอก มันเป็นเหมือนเป็นดารา
เอาก็เป็นแฟนดาราเนาะ
โอ้ยมานี่เลย มาแล้วมาแล้ว
หิวเลยน้องฟอร์ดกินพี่พี่ได้กินอะไร
อุ้ยมันสุดยอดจริงนะมันอยู่หน้าบ้านแต่มันได้ยินเสียงเราเรียกมันวิ่งมามาหาแม่มาลูกมา มาหาพ่อมาดูพ่อหน่อยลูกมา
เป็น
โชว์หน่อยโชว์หน้าหน่อยเออบ่า
อีปุ้ย
อือเอาเลย เอาเลย
โอ้ย คิดถึงพ่อไหมลูก
เออคิดถึงพ่อไหม <laughs> โอ้ยคิดถึงพ่อไปเลย แล้ว คิดถึงพ่อไหมลูกเรียกพ่อสิ
โอ้ยได้เยอะจัง
ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมาเนี่ยวิ่งไปไหนมา ไปไหนมา
อันยองขาดูจากเกาหลีค่ะโอ้ยวันนี้คนดูพันสามเลยนะเยอะมาก
เหรอ
ใช่
คนดังไง
คนดังไงเป็นแฟนคนดังไงทำตัวลำบาก
ปกรณ์ศรีเขาเป็นคนดังค่ะทุกคน
ต้อง พี เค บ่อยๆแล้วค่ะได้ครับไม่ต้อง พี เค บ่อยแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้ว
เออมาเถอะรำคาญอีป้าข้างบ้านนะ
<laughs>
ชอบถาม
นี่ไงก็พี่แพรรี่มีงานวันที่ยี่สิบไงพอขึ้นไปพอดีอ่ะ เพราะฝันจะได้ไม่ต้องต่อรถไปเองได้มีคนไปรับเพราะของฝนเยอะ เอาของมาเยอะ
ยี่สิบงานอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
ใช่เห็นพี่ตาบอกขอถามพี่ตาอยู่ว่าพี่แพรรี่ขึ้นมากรุงเทพอีกทีวันไหนครับ
นี่วันที่สิบนี้ก็มีไปถ่ายงานให้ลูกค้า
อ๋อเหรอ
ไปถ่ายคลิปถ่ายงานให้ลูกค้า
เอองั้นเดี๋ยวฝออืม ถ้าขึ้น
มันนานนะอันดี
หรือว่าจะขึ้นไปเลยวะ
เออ
เพราะว่าฟอร์ดซื้อคอร์สไว้อ่ะ คอร์สออกกำลังกายเหลืออีกสองอาทิตย์พอดีอ่ะ
เออ ไม่เกี่ยวหรอก คนจะมาเขาก็มา คนจะไม่มาเขาก็ไม่มาคนเราอะ
ไม่มันจะได้ไม่เสียเงินฟรีไง ต่อได้ เธอพาเขาไปเล่นฟิตเนสปะล่ะ
มันเป็นซื้อคงซื้อคอร์สซื้อ อยู่ให้ครบคอร์สไปก่อนไม่ต้องรีบมาหรอกเดี๋ยวยี่สิบค่อยมา
เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนวีนอยู่เดี๋ยวมีป้า เดี๋ยวมีป้าวีนอีกทำไงอ่ะ
วินอะไร
เนี่ยบอกว่าน้องฟอร์ดไปเลยเนี่ย
ไปตาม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 ไปไม่ใช่เรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องของเราสองคนใครจะไปจะมาตอนไหนมันอยู่ที่เราสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่น
อืม ใช่อ่ะ อืม เดี๋ยวบนเป็นหนึ่งอีกอีกหนึ่ง status ห่างกันสิบวันเลยนะทุกคน ไม่ได้คุยกันสิบวันเลยนะ
อืม
พูดไงฉันทำยังไง
ปุ้ยกัดเลยปุ้ยลุยปุ้ยลุยเลย
เก็บเก็บทุกโมเมนต์
ปุ้ยลุยเลย
อีกสิบแปดวินะครับ
อืมนี่หอมดิ หอมหมดดิ
หนึ่ง
หอมที่โอ้ยอย่ากัดแม่ดิ เอออย่ากัดหูแม่ดิ
แม่สุดท้าย
เนี่ยอะไรเงี้ย
สุดท้ายละ คำเดียวหมดเลย
มา อะไรจะไปเหยาะอะไรด้วยอ่ะ
หืม
มีของหวานกินหรือเปล่า
อะไรนะ
มีของหวานกินหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
มากินเราสิ
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ เออ
ตลกไง
เออ
แล้วมันหวานจริงป่ะล่ะ
ก็ต้องมากินเองค่ะต้องมาลองชิมดู
อ่ะแล้วเธอกินลาหวานป่ะล่ะ
เออ
ฮะ
ขมขม
อันนี้พูดจริงแล้ว
อ่ะ
อันนี้พูดจริงแล้ว ดูไปแล้ว
อืมจบ หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มค่ะทุกคนอืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วเรื่องจริง กอดฉันเขิน แต่มาเขินอะไรโอ๊ย
อืม เออเออเออ นี่ไง โค้ก
อืม
อะไรกินอะไรขนาดนั้นล่ะเต็มปากเต็มคำอะไรขนาดนี้ กินให้มันดูแบบมี อะไรหน่อย อ่ะ กินคำใหญ่มาก
แหม ไม่อยากจะพูดทุกคนให้ปล่อยให้ทุกคนคิดไปเองไป
อ่ะทำไมฉันก็กินคำเล็กๆตลอดฉันเป็นคนกินน้อยกินเล็กกินเล็กกินน้อย
อืม มันเล็กขนาด
<laughs> นี่กันกินคำเล็กคำน้อยทุกคน
นี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ ขอบคุณเรื่องของขวัญนะคะ อ่ะทุกคนฉันแพ้ผู้ชายเหรอเนี่ย
พี่ครับ เช็คบิลนะ
เออ ป๋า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 เช็คบิลละป๋าเช็คบิล
เช็คบินเช็คบิน
ป๋าเช็คบิลแล้วหนึ่ง
ค่าเทรนเนอร์ที่บุรีรัมย์ถูกมาก
อะไรนะ
ค่าเทรนเนอร์ที่บุรีรัมย์ถูกมาก
เหรอ
อืมที่กรุงเทพคอร์สละหมื่น น่าเดี๋ยวฟอร์ด train ต่อให้พี่ไปได้เลยเอาไหม
ไม่เอา
ที่บ้านมีเครื่องลู่วิ่งอยู่
ไม่เอาขี้เกียจแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อ้วนมากแล้วตอนนี้ก็ คุมน้ำหนักมาได้ตั้งเยอะแล้ว
พอดีพอดีแหละอืม
ผอมมากไม่ไม่ดี
อ่ะ เดี๋ยวฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ
โอเคแค่นี้แหละจบจบบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เริบเริบเดี๋ยวไว้เจอกัน
อืม ไป